สวัสดีครับ ผมช่างบิ๊กนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมา อธิบายความแตกต่างของ IC 2 เบอร์นะครับ ระหว่างเบอร์ 3914 กับเบอร์ 3915 นะครับ ความแตกต่างระหว่าง 2 เบอร์นี้แตกต่างกันยังไงนะครับ เผื่อมีใครที่สงสัยนะครับ ผมทดสอบนะครับ จิ้มนะครับ ฝั่ง 3914 ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเห็นไฟวิ่งนะครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ไฟวิ่งของเบอร์ 3914 นะครับ คืออะไหล่ทั้ง2เบอร์นะครับ ใช้อะไหล่ค่าเท่ากันหมดเลยทั้ง2เบอร์ทั้ง2ฝั่งนะครับ ดูเบอร์ 3915 นะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแนวไหนนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแนวไหนนะครับ เชิญเลือกใช้ IC ได้ตามสบายนะครับ ขอบคุณครับผม